กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ อยู่กับน้อยน้ำอ้อยวราพรยารังสีนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ่อ ยี่สิบสี่ของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ เอ่อสิ่งที่น้ำอ้อยจะให้ดูก็คือในเรื่องของ เอ่อการ การดูแลพืชนะคะ ในลักษณะของการที่ปลูกครั้งเดียวนะคะ <coughs> น้ำอ้อยทดสอบในตัวตีคุกของน้ำอ้อยก็คือตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนผงอย่างนี้นะคะ เราเราทำตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราตอบสนองในเรื่องของการที่จะ ทำให้ ลักษณะของการที่จะส่งต่อให้ดินเนี่ย <coughs> มันนัวได้เร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาลักษณะเราปลูกเนี่ยเราจะรองก้นหลุมด้วยสิ่งเหล่านี้คือเรารองก้นหลุมเสร็จ เราก็ ปลูกพืชเลยทันที เพราะของเราเนี่ยไม่ต้องพักหน้าดิน บางคนอาจจะตากดินทำปุ๋ยหมักใช้เวลาสามเดือนหกเดือน แต่สำหรับเราเนี่ยเราเราลองก้นหลุมแล้วปลูกเลยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยการปลูก ปลูกเราเราเรามีโอกาสปลูกได้แค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องทำโครงสร้างดินเนี่ยให้ร่วนซุย ไปพร้อมกับการที่รากจะเจริญเติบโต รากหายใจได้ ค่าของค่า พี เอช ในดินไม่ว่าจะปลูกพืชอะไร ปุ๋ย จะส่งให้กับพืชและพืชจะนำไปกินได้ ดินต้องมีค่า หกจุดห้า นะคะ P พี เอช นะเขาเรียกว่าค่าจุดห้า ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า <coughs> เมื่อต้องการให้ดูว่าตอนนี้ในฝรั่งของน้ำอ้อยเนี่ยเป็นฝรั่ง ฝรั่งกิมจูไร้เม็ดนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันดกมากนะ อันนี้ที่จริงแล้วถ้าถ้าขนาดนี้น้ำอ้อยเคยดูในส่วนของคนที่เขาทำฝรั่งเนี่ยเขาจะเด็ดตัวนี้ออกนะคะนี่เห็นไหมถ้าตัวที่น้ำอ้อยเด็ดนี่ค่ะถ้าเด็ดออกตรงเนี้ยเหมือนกับว่า เขาก็จะเหมือนกับโตไวแล้วก็ไม่ค่อยมีโรคอันนี้อันนี้นี้นะทีเนี้ย <coughs> มันจะมีพวกแมลงด้วยมากัดนะคะบางทีก็คืออ่ามันโดนปุ๊บมันก็จะนี่เนี่ยเห็นไหมอ่ะถ้าอย่างนี้นะคะน้ำอ้อยก็จะลองเอาออกดู พอออกแล้วสังเกตมันจะโตไวนะคะท่านผู้ชมเห็นเห็นในคลิปนะคนที่เขาเลี้ยงอ่ะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย แล้วแล้วพอโตสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราจะห่อลูกละ นี่อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะนี่เห็นไหมกิ่งเนี้ยดก <coughs> ถามว่าดกขนาดไหน ก็ดกขนาดที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะก็คือ อ่า อันนี้รู้สึกว่าตัวผู้ตัวเมียมันไม่รู้เราก็ไม่ค่อยมีความรู้หรอกเพราะน้ำอ้อยจะปลูกเพื่อให้เห็นว่าเราปลูกได้ได้แล้วดินถ้าดินมันดีดินมันร่วนซุยเนี่ย มันจะ ทำให้ โครงสร้างของพืชเนี่ยมันมีความแข็งแรงก็คือมันจะต้านโรคตอนแรกเนี่ยต้นต้นนี้เพี้ยไฟกินหมดเลย ท่านผู้ชมเห็นว่ามันดกขนาดไหนเนี่ยเนี่ยดูกิ่งนี้นะคะ ดูกิ่งนี้ก่อน กิ่งนี้เนี่ยเป็น เป็นแบบซ้ายขวาเลย <coughs> ของทั้งสองตานะคะซ้ายขวาเนี่ยเห็นไหม นี่นะคะ เราก็จะเด็ดออก อุ้ย อันนี้ก็ นี่บางทีก็หลุดนะคะ เพราะว่าบางทีคือมาลองที่ต้นเพื่อที่จะดูว่าขั้วมันเนี่ย ขนาดไหนขั้วมันจะต้องเหนียวนะคะ เพราะว่า สภาพดินฟ้าอากาศทุกวันนี้มันมันทำให้ ขั้วพวกนี้มันจะร่วง แต่นี่ก็ต้องมาทดสอบนะคะ ใบมันจะเห็นได้ว่ามันใบมันจะหนา เพราะว่าเนี้ยบางทีนะ คนที่บ้านของน้ำอ้อยเนี่ยไปแต่งงานกับคนที่ชลบุรี โทรมานะคะ ในหมู่บ้านบอกโอ้หนูไม่รู้เลยว่าพี่ดังมากเลย เพราะว่าของหนูนี่ทำฝรั่งเยอะมากนะที่ที่ชลบุรี ก็มากลับมาบ้านนะคะ แล้วก็ซื้อกลับไปที่ชลบุรี นี่เห็นไหมดกมาก นี่กิมจูไรเม็ดนะคะเนี่ยเนี่ยกิ่งนี้ก็ไปละเยอะแล้วเนี่ย มากิ่งนี้นะคะเห็นไหม ซ้อนกิ่ง ลูกจะดกนะคะหนึ่งขั้วออกสามลูกเลยทีเดียวท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยหนึ่งขั้วออกสามลูกนะคะหนึ่งสองสามเราจะลองทดลองดูว่ามันจะแข็งแรงไหมเราเก็บไว้หมดนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเก็บไว้หมด เพราะว่าต้องเก็บ เพราะว่าถ้าเก็บแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ทันทีเพิ่งจะปีนี้นะคะ ที่ออกดกมากเนี่ย เราก็เก็บมันอย่างนี้นะคะไม่เคยเห็นเขา ทำแบบนี้เราจะเก็บ ตรงนี้ออกนะคะนี่ เนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยกิ่งนี้ก็ออกซะขนาดนี้เลยเนี่ยท่านผู้ชม ดกมาก เห็นไหมคะ ก็ออกสองลูก นี่ก็เหมือนกันนะคะ ออกสอง อ่า เราจะเก็บไว้ นะ แล้วเขาเมื่อเห็นเขาเก็บอย่างเงี้ยแหละ เอาตรงตรงเนี้ย ตรงก้นมันเนี้ยออกนะคะ นี่ออก นะ อ่า คุณยายกลับมาแล้ว นี่นะคะ แล้วก็เนี่ยดูซิท่านผู้ชมดกขนาดไหนดู อืม ต้น ดกนะคะ ดกมาก แล้วก็ลูกเนี่ยมีความสมบูรณ์นะ นี่เขายังเล็กอยู่นะคะเห็นไหม เขียวเป็นเงาเลย ถึงแม้จะมีมดบ้างไม่เป็นไรนะคะนี่เห็นไหมดก นี่ อันนี้หนึ่งกิ่งก็ ออกซะเท่าไหร่หกลูก นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดยอดมันนะคะ เท่าที่น้ำอ้อยเคยเห็นนะ เขาจะเด็ดยอดเพื่อไม่ให้ ต้นไม่ให้รากเนี่ยไม่ให้นำอาหารไปเลี้ยงที่ยอด มันจะกลับมาเลี้ยงที่ลูกนะคะ เราต้องบางทีน้ำอ้อยจะเห็นอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะเด็ดเลย แต่น้ำอ้อยจะไม่เด็ดนะคะ เดี๋ยวจะใช้ตัดแต่งกิ่งเอา เนี่ยเราก็ต้องเอาออกนะคะ เอาตรงนี้ออก เอาออกนะคะ เอาออก เห็นไหม มันดกมากอะท่านผู้ชมมันดกจน จนเราดูแล้วโอ้โหต้นนี้คือเนี่ยบางทีคือเราก็ต้องทดลองนะคะถ้ามันเจอโรคมันต้องเอาตัวเองมันให้ผ่านให้ได้นะคะบางทีร้อนเนี่ย อย่างเงี้ยร้อนเจอเจอสภาพร้อนแล้วก็ เอ่อเหมือนกับว่าพอมันร้อนปุ๊บเนี่ยน้ำส่งไม่ทัน เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง เด็กคนงานไม่ยอมไม่ยอมรดน้ำนะเด็กๆไม่ยอมรดน้ำให้ มันก็จะหลุดขั้วก็จะหลุดถ้ามันไม่แข็งแรงอันนี้ก็ปล่อยเลยไม่เป็นไรนะคะนี่ท่านผู้ชมเมื่อจะให้ดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนี่ย ลักษณะที่เราใส่ก่อน อันนี้เป็นพืชพึ่งพาที่เขามาฝากอนุบาลไว้กับน้ำอ้อยก็คือต้นกล้าตอนแรกเล็กมาก ตอนนี้โตขึ้นแล้วนะคะ อ่าเป็นกระท่อมนะคะนี่อันนี้ก้านชุดนี้นี่ของเชียงใหม่ ทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าน้ำอ้อยเอามาฝากไว้กับต้นใหญ่ เพื่อให้เขาพึ่งพากันคะเนว่าพวกใบกระท่อมเนี่ย มันจะต้องเอ่ออยู่กับพืชต้นใหญ่เพื่อที่จะดูแลเขา นะคะ อันเนี้ยน้ำอ้อยจะให้ท่านผู้ชมดูโฟกัสลงข้างล่างนะคะ อันนี้น้ำอ้อยใช้ตีคุกในการที่ดูแล ดูแลดูแลโคนต้นเขา ก็คือเอารองก้นหลุมด้วยด้วยตีคุกนะคะ เพราะนั้นเนี่ยดินเนี่ยจะเห็นได้ว่าความต่างก็คือ ดินนู้นเห็นไหมคะว่าดินดินดินอันนู้นดินนู้นเนี่ยไม่ได้รดน้ำมันจะออกแดงใช่ไหม แต่ดินดินรดน้ำเหมือนกัน แต่ดินนู้นน่ะไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ Mister Humus เรานะคะ ก็แต่ตัวเนี้ยลองก้นหลุมด้วยตีคุกนี่นะคะ เราลองก้นหลุมจะเห็นได้ว่าดินเนี่ย ดินดำแล้วเกิดความเลื่อนซุยท่านผู้ชมเห็นไหมพอน้ำอ้อยจับปุ๊บเนี่ย เนี่ยมันมันมันอย่างนี้ขึ้นมาเลย นี่คือคำว่าดิน ดินต้องสมบูรณ์นะคะ นี่คือดินที่เราใส่ตีคุกเข้าไปอ่ะแล้วทีนี้ถ้าปั้นเม็ดล่ะคะ ปั้นเม็ดต่างยังไง ปั้นเม็ดไม่ได้ต่าง แต่ต่างตรงที่ว่า อ่าตัวตีคุกเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าพอเราลดน้ำปุ๊บ มันร่วนเลยนะคะ มันร่วนยังไง ก็เนี่ยเราดึงดินขึ้นมาเนี่ยเนี่ยร่วน อันนี้น้ำอ้อยเพิ่งปลูกไปที่ที่กล้าล้วงขนาดนี้คือ เพิ่งปลูกได้สองวันนะเห็นไหมยอดแตกแล้ว อันนี้คือตัวตีคุก เวลาใส่ปุ๊บนี่ มันจะดำอย่างนี้นะคะ คือลักษณะว่าอ่ะสมมติตัวตีคุกเนาะ เราใส่นะคะ เราใส่อย่างเงี้ยอ่ะ เนี่ยค่ะ มันนัวเร็ว มันนัวเร็ว หมายถึงว่า เนี่ย หายละ ก็คือมันดูดพืชเอาไปกินได้ทันทีนี่เดี๋ยวต้องเราต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะดูดความชื้นมาอยู่ในตัวมัน แล้วมันจะ ดึงน้ำไหลย้อนขึ้นมา เราเดี๋ยวเราลดน้ำทีนี้ถามว่าตัวเม็ดต่างไหม ตัวเม็ดตัวเม็ดไม่ได้ต่าง แต่ตัวเม็ดก็คือพอเราหว่านแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะมันจะละลายช้า อย่างเช่น อ่ะสมมติเมื่ออันนี้น้ำอ้อยหว่านเมื่อเช้านี่เอง หว่านเมื่อเช้าแต่ไม่ได้รดน้ำนะ แต่มันดูดความชื้นขึ้นมาในตัวมัน สมมติว่าเขาเขาก็จะหว่านอย่างนี้ ลักษณะนะคะ หว่านนี้อ่ะ สมมติอันนี้ก็หว่านแล้วกันอ่ะ หว่าน หว่านงี้นะคะ เขาก็จะหว่านประมาณนี้ ของเราเนี่ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ปุ๋ย เพราะฉะนั้นเวลาเราหว่านเนี่ย เราควรจะหว่านให้เกิดความถี่ประมาณนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม เพราะว่ามันเป็นตัวปรับโครงสร้างดินก็หว่านประมาณนี้ ของเราหว่านเท่าไหร่มันก็ไม่ตายหรอกค่ะ เพราะว่า ลักษณะของการที่เราเราที่เราทำนี่เราปรับค่า พี เอช เรียบร้อย เพราะว่าค่า พี เอช เนี่ยเนี่ยเห็นไหมสรรพสิ่งในดินก็อยู่ปกตินะคะ มีแมงอะไรอยู่ปกติเลย แต่เขาจะไม่ทำอันตรายอะไรแก่พืชเรา อืม อันนี้ มดก็จะเต็มไปหมดอะแต่ว่ามันก็อาศัยความ อุดมสมบูรณ์จากข้างล่างมันไม่ได้มากวนอะไรเราเห็นไหมนี่ก็คือตัวเม็ดเนี่ยยังอยู่ นะคะแต่ถามว่าดินเป็นยังไงมันก็เหมือนกับละลายช้าเวลาเราลดน้ำมันก็ มันก็ละลายลงละลายลงนะคะทีนี้ถามว่าดินเป็นไงดินก็เนี่ย นะคะนี่คือสภาพดินที่ใส่ของเราแล้วดินก็จะดำบางคนถามว่าฮิวมัสทำไมต้องดำอ่ะเออก็น้ำอ้อยถึงถามว่าทำไมมันต้องดำเพราะว่าเมื่อใส่ลงไปแล้วเนี่ยธาตุอาหารที่น้ำอ้อยใส่ไปทั้งหมดที่อยู่ในนี้สีมันจะไม่ดำเพราะว่าเราจะมีฮิวมัสยิปซัมโดโลไมต์ซีโอไลท์ฟอสเฟตขี้ค้างคาวในเม็ดถามว่าพอมันละลายปุ๊บมันลงไปมันก็จะทำให้ดินเนี่ยมันร่วนซุยนะคะเพราะนั่นดินเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีดำเองนะคะเราก็จะพอเราลดปุ๊บเนี่ยดินมันก็จะกลายเป็นสีดำแบบนี้นะคะมันก็จะดำเลยเนี่ย ดำแล้วก็โปร่งดินมันก็จะมีความร่วนซุยเราจับตรงไหนเนี่ยดินมันไม่แข็งดินมันอุ้มน้ำได้ถึงยี่สิบห้าเท่ามากกว่าดินธรรมดานี่ สิ่งที่สำคัญแล้วจะสังเกตได้ว่า เราว่าจะปลูกโคนต้นแบบพึ่งพาแล้วเขาไม่แย่งอาหารนี่เราปลูกมะเขือมะเขือเราก็ได้กินนี่มะเขือเปราะนะคะเนี่ยลูกใหญ่ขนาดเนี้ยเนี่ยเนี่ย ลูกเท่ากำปั้นเพราะว่าอันเนี้ยเป็นมะเอ่อเป็น เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวกันมะเขือเปราะปุยฝ้ายนะคะพันธุ์ปุยฝ้ายเห็นไหมเราก็ได้กินนี่เราปล่อยเลยนั่นมีมะเขือแจ้ด้วยอันนี้มะเขือพันธุ์พื้นเมืองนะม้อยก็คือ เอาไว้ไว้อันนี้แล้วทำไมมันมีสองสายพันธุ์ผสมกันอ๋อคนละต้นค่ะท่านผู้ชมมันมันโยงมา เนี่ยมีสองสายพันธุ์อยู่ในนี้ เราก็ทานแบบพึ่งพาอันนี้น้ำอ้อยยังจะปลูกพริกได้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวมีต้นพริกเราเอาพริกมาปลูกตรงนี้เรามาหว่านตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วเขาจะช่วยกันสิ่งที่สำคัญคือพวกเนี้ยเขาดึงไนโตรเจนลงด้วยนะคะพอน้ำอ้อยปลูกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ร่วงท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันดกแต่อีกสวนหนึ่งที่เขาจัดการเอาหญ้าออกหมดเลยนะคะไม่มีไม่มีความชื้นในด้านปกคลุมอยู่โซนด้านล่างปรากฏว่าฝรั่งเขานี่ร่วงหมดเลยเพราะฉะนั้นหมายความว่าเขามีส่วนช่วยในการดึงไนโตรเจนและคุมความชื้นทำให้เกิดการพึ่งพาอาศัยกันนะว่าถึงบอกว่าบางคนปลูกปลูกปลูก ปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียวสมมุติเราปลูกฝรั่งเราฝรั่งอย่างเดียวเลย โคนต้นมันก็มีแต่ฝรั่งอย่างเดียวไม่ใช่อันนี้โคนต้นเราเรายังสามารถปลูกปลูกเอ่อมะเขือปลูกพริกปลูกเอ่อเขาเรียกอะไรใบกะเพรานะคะปลูกอ่าตะไคร้ปลูกอะไรก็ได้ทีนี้เราใส่ปุ๋ยครั้งเดียวจบเลย อันนี้น้ำอ้อยก็เอาใบกระท่อมมาปลูกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการดูแลของเราเนี่ยเราปลูกครั้งเดียวตอนนั้นเจอเจอเพี้ยไฟไปนะคะปรากฏว่าน้ำอ้อยปล่อยเลยน้ำอ้อยจะไม่มีการฉีดนะคะเพราะเพราะเราลองดูว่าถ้าเราลองก้นหลุมครั้งเดียวเนี่ย เราใช้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลต่อต้น เราจะหว่านทรงพุ่มที่จริงแล้วเนี่ยอย่างอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นก่อนที่จริงเราหว่านเนาะสมมตินี่หว่านเนาะ เขาน้ำอ้อยจะแนะให้หว่านให้เกินปลายใบอย่างนี้นะคะ แต่อันเนี้ยคืออันนี้สาธิตเฉยๆนะ ว่าเออถ้าเรามีเราก็ต้องหว่านประมาณนี้หว่านหว่านให้เกินให้เกินปลายใบนะคะเรามีพืชอะไรพวกนี้เขาได้กินหมดแต่ถามว่าเขาแย่งไหมไม่ ลักษณะของฮิวมัสของเราเนี่ยเมื่อโดนน้ำปุ๊บเขาจะลงไปล่อรากนะคะ ลงไปลึกมากเลย แล้วก็ทำให้เขาผ่านแรงได้ด้วย เพราะนั้นของเราเนี่ยมันจะอุ้มน้ำได้ถึง ยี่สิบห้า เท่ามากกว่าดินธรรมดา ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าถ้าส่องเข้ามาด้านนี้นะ ตัวนี้จะเขียวจนขี้ตะไคร่ขึ้นเลย เพราะมันเย็นนี่ เราอะผลิตโอโซนด้วยนะคะ เราต้องระเหยออกซิเจนออกมาให้เราได้หายใจด้วย ระบบพืชเกิดระบบนิเวศ ขึ้นในทางลัดนะคะ มันจะดี มันจะเร็วภายในสามวันเจ็ดวันสิบห้าวัน แต่ถ้าตัวที่ไม่มีของเราจะเห็นได้ว่าเขตแดนแค่นี้ออกไปแล้วแห้งละ แห้ง แล้วทางนู้นน้ำอ้อยปล่อยเลยนะคะ นู่นไม่ได้ใส่ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าแมลงกัดกินหมดเลย แล้วดินแห้ง ดินไม่อุ้มน้ำนั่นคือเราทดลองนะคะ เราไม่ได้ใส่ พอไม่ได้ใส่ปุ๊บดินแห้งปุ๊บแมลงเข้ากัดกินเลย แต่ถามว่าทำไมแมลงตัวหนอนถึงไม่ขึ้นที่นี่คะ มาดูซิ มาดูใบฝรั่งข้างบนซิ มันขึ้นมากินไหม ทั้งทั้งที่ตัวหนอนชอบนะคะ เห็นไหม เนี่ย เห็นระบบใบมันคะ ไม่มีหนอนไม่มีแมลงกัดกินเลย อันนี้คือความสมบูรณ์ ของเขา ต้นนี้จะถูกใส่ใจเป็นพิเศษ นะคะ เพราะมันอยู่ใกล้มาทีไรก็มาสาธิตการใส่ปุ๋ยตรงนี้ แต่ไปดูต้นนู้นต้นนู้นนี่คือแบบถูกละเลยเลย คือไม่ได้สนใจเพราะไม่ได้ใส่ก็ลองดูว่ามันต่างกันยังไง นะ แล้วก็เราก็ไม่ปลูกไม่ปลูกพืชข้างล่างพึ่งพาเลย ได้แบบนั้นมานะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าอันนี้คือปากท้องของเรานี่คืออาหารของเราน้ำอ้อยถามทีว่า เราได้ฝรั่งสมมตินะคะเนี่ยอย่างเนี้ยเราได้สามลูก เราได้สี่ลูกเนี่ยเราได้สมมติกิ่งเนี้ยเราได้สี่ลูกนะ ถ้ามันใหญ่พอแล้วถ้าเราปลูกเนี่ยรู้สึกว่าเราเราจะต้องเอาก้านอย่างนี้ออกด้วยนะคะถ้ามันโตพอแล้วมันจะแย่งอาหารเนี่ยถ้าถามว่าเราได้ขนาดเนี้ยทำไมเราต้องเด็ดออกเนี่ยลูกก็สมบูรณ์เห็นไหมคะ นะถามว่าทำไมเราต้องเอาออกพอเราออกปุ๊บเนี่ยหมายถึงว่า เงินเราอะเราเด็ดเงินทิ้งแต่ถ้าถามว่าเราค่อยๆใส่ใส่ทีละน้อยนะให้พืชกินได้อิ่ม เขาก็ทำให้ลูกโตเสมอได้ค่ะวันนี้น้ำอ้อยก็ต้องกราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืม ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า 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 เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด เจ็ด แปด สี่ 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 ไม่ว่า Mister Humus เราจะเป็นแบรนด์แบบไหนเราจะมีอยู่สองตัวคือตัวการ์ตูนแล้วก็เป็นตัวค้างคาวนะคะก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมโทรมาเพราะว่าตัวตีคุกเราก็จะใส่เป็นแบรนด์ค้างคาวถ้าเป็นเม็ดเราก็จะใส่เป็นในตัวของตัวการ์ตูนของ Mister Humus เรามีทั้งใส่ผลแบบให้ผลทันทีหรือเราใส่แบบเข้าเข้าเครื่องพ่นพ่นออกไปได้นี่เป็นเม็ดก็คือเราเอ่อตอบสนองทุกทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญตอนนี้เคมีแพงมากเราก็ลดการใช้เคมีแล้วก็ ลดการใช้ยาฆ่าแมลงการใช้เคมีลงนะแล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งถ้าใครสนใจหรือว่ามาติดตามน้ำอ้อยใหม่นะคะอย่าลืมกด Subscribe ติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Mister Humus ของน้ำอ้อยก็จะได้มีสิ่งดีๆมารีวิวให้ดูว่าอ๋อพอเราใส่อย่างนี้ไปนี่ไม่ได้ใช้เคมีเลยนะคะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยใช้ของตัวเราตัวเดียวจบเลยแล้วไม่มีการฉีดพ่นทางใบด้วยแต่ถ้าเกิดเราทำในภาคอุตสาหกรรมเราต้องฉีดแต่ถ้าเกิดเราไม่ฉีดเป็นยังไงก็อันนี้น้ำอ้อยทำออร์แกนิกเลยเพื่อทดทดลองว่าเราใส่วางก้นหลุมลองก้นหลุมครั้งเดียวแล้วก็เราเอ่อเราได้เรียนรู้ในแต่ละสูตรของเรามาลองกับต้นเนี้ยเป็นยังไงน้ำอ้อยก็จะรีวิวมาให้ดูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอท่านผู้ชมก็คือติดกดติดตามน้ำอ้อยไว้ก่อนเลยนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็โทรมาเลย ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า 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 เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะแล้วก็ยินดีที่จะรับใช้เกษตรกรทุกท่านนะคะเนี่ยเราทำอินทรีย์ ก็สามารถที่จะไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงหรือฮอร์โมนอะไรทั้งสิ้นเลยจบในตัวเดียววันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ